ใครกำลังมีอาการปวดก้นกบ แล้วก็ปวดก้นลึกๆอยู่บ้างคะ หลายๆท่านนะคะ คงสงสัยกันมากเลยนะคะว่าอาการปวดก้นกบ แล้วอาการปวดก้นลึกๆเนี่ยเกิดจากสาเหตุใดๆได้บ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะเพื่อ ตอบคำถามนะคะ ของคนที่มีอาการปวดก้นกบ ปวดก้นลึกๆเนี่ยว่ามันเกิดจากสาเหตุใดได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชมกันได้เลยค่ะ สาเหตุที่1นะคะ อาจจะเกิดจาก กระดูกก้นกบของท่านนะคะ มีอาการหักหรือร้าว หรือมีอาการเคลื่อน ซึ่งกรณีนะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่พบนะคะจะเกิดจากการที่กระดูกก้นกบของเรานะคะ มีการประสบอุบัติเหตุในการล้มก้นกระแทกพื้น สิ่งนี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นได้กับตัวท่านค่ะ สาเหตุที่2นะคะ อาการปวดก้นหรืออาการปวดก้นกบของท่านนะคะ อาจจะเกิดจากการอักเสบของข้อที่เชื่อมต่อกันระหว่างกระดูกก้น และกระดูกอุ้งเชิงกรานหรือที่เรารู้จักกันง่ายๆว่า SI joint ค่ะ ข้อนี้นะคะในกรณีที่2นี้นะคะ สาเหตุส่วนมากนะคะที่เกิดนะคะ จะเกิดจากการที่ท่านนะคะ มีการไปประสบอุบัติเหตุมานะคะ หรือมีการนั่งนานๆนะคะ จนทำให้ข้อบริเวณกระดูกก้นกบนะคะ เกิดการยึดติดกันค่ะ และมีการกดทับจนทำให้รู้สึกว่ามีอาการเจ็บขณะนั่งค่ะ สาเหตุที่3นะคะ อาจจะเกิดจากภาวะถุงน้ำในรังไข่ สาเหตุที่4อาจจะเกิดจากภาวะเนื้องอกในมดลูก หรือสาเหตุที่5นะคะ อาจจะเกิดจากโพรงมดลูกนะคะ มีการเจริญผิดที่ค่ะ สาเหตุที่6อาจจะเกิดจากการที่ท่านเป็นริดสีดวงทวาร สาเหตุที่7อาจจะเกิดจากการร้าวลงของกระดูกนะคะ บริเวณหลังส่วนล่างนะคะร้าวลงไปที่บริเวณก้น หรือเราเรียกอาการนี้ว่า sciatica pain นะคะ และสาเหตุที่8นะคะ อาจจะเกิดได้จากการที่กล้ามเนื้อนะคะของท่านนะคะ มีการเกร็งตัวบริเวณก้นนะคะ กล้ามเนื้อนี้นะคะจะชื่อว่า piriformis นะคะ หรือเราเรียกกันในโลกว่า piriformis syndrome นะคะ ซึ่งเกิดจากการที่กล้ามเนื้อบริเวณก้นนะคะ มีการเกร็งตัว จนมีการไปหนีบทับเส้นประสาททำให้เกิดอาการปวดก้นลึกๆมากเลยค่ะ และสาเหตุที่9นะคะ โรคนี้นะคะ ชื่อว่าโรค gluteus medius syndrome ค่ะ ซึ่งโรค gluteus medius syndrome นี้นะคะ จะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อก้นนะคะ ที่อยู่บริเวณก้นของเรานะคะ มีอาการฝ่อลีบหรือว่ามีอาการไม่แข็งแรงนะคะ จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อค่ะ มีการบางลง พอกล้ามเนื้อบางลงนะคะ ก็จะเกิดทำให้ตัวกระดูกนะคะ สัมผัสกับบริเวณพื้นผิวที่แข็งนะคะทำให้เกิดการกดทับกัน และเกิดอาการปวดก้นกบขึ้นมาได้ค่ะ และสาเหตุสุดท้ายนะคะ สาเหตุที่ 10 นะคะ เกิดจากการที่คุณนะคะอาจจะประสบพบเจอกับโรคมะเร็งของอวัยวะในอุ้งเชิงกรานค่ะ ซึ่งสาเหตุทั้งหมดนะคะ ทั้ง 10 ข้อนี้นะคะ เรานะคะจะยังไม่สามารถที่จะประเมินเองได้นะคะ แต่ตัวนี้นะคะจะช่วยบอกท่านนะคะว่า ฉันจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคใด ๆ ได้บ้างนะคะ ถ้าฉันรู้สึกว่าฉันมีอาการปวดบริเวณก้นกบ หรือว่าปวดบริเวณก้นของเรานะคะ แนะนำนะคะว่าหากใครมีอาการปวดก้นกบ หรือมีอาการปวดก้นนะคะ ให้ท่านนะคะไปพบแพทย์นะคะ หรืออาจจะพบนักกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อปรึกษาและก็วินิจฉัยเพื่อตรวจร่างกายได้ถูกต้องนะคะ